ไลส์ แฮร์รี่เคน
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ โอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆดูนะครับเหลื่อมไป เลยจากกองหลังไปนิดนึงแล้วครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
ออตาเมนดี้
เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ แล้วก็เสียจังหวะในการครองบอลไปอีกครับ เขาเปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
อังเคิลดิมาเรีย
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
แฮร์รี่เคน ไลฟ์
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
อังเคิลดิมาเรีย
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
ดิมาเรีย
ดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ เกือบจะหลุดทะลุไปเลยครับ
ไลฟ์ มา
จังหวะนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับพยายามที่จะวางบอลขวางสนามไปครับแต่แรงเกินไปครับลูกออกไปเป็นลูกทุ่มไป
ไลฟ์
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย และจังหวะนี้และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
เมสซี่
There will be at least 3 minutes of added time.
แล้วก็ผู้รักษาประตูพุ่งไว้ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดครึ่งแรกแล้วครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันต่อกับเกมในครึ่งหลังครับ โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ เป็นโอกาสในการเล่นสวนกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ตัดกลับไปได้ดีเหมือนกันครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ
Substitution going on now is number 18.
เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ วันนี้เป็นลูกทุ่มครับ
Mount.
เปิดลูกนี้มาแล้วเขาก็ยิงเลยครับเป็นผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
มา สเตอร์ลิง
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป มาเป็นโอกาสเลยครับลูกนี้เป็นสุดยอดของการเซฟเลยครับ
ดิมาเรีย
ตอนนี้เขาพยายามพาบอลแก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
สเตอร์ลิง
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
สเตอร์ลิง
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ เอาละครับช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายแล้วครับตรงนี้ และจังหวะ ตูที่ดักเอาไว้ได้เลยครับโอ้โหเขาเซฟได้เยี่ยมอีกแล้ว ครับโอ้โห
Substitution in progress.
แม้ว่าจะเสียลูก แต่มุมไปอีกครั้ง
Going on the field is
ก็ตามครับเซฟสุดยอดจริงๆ
number 26.
นะครับและทีมของพวกเขาครับกำลังจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ ผู้รักษาประตูเซฟได้ก็จริงนะครับแต่ลูกก็ช็อกออกไปครับ
The fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
ครับยังมีเวลา อย่างน้อยอีก 3 นาทีนะครับใน ช่วง โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับน่ายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ มาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ
Substitution taking place.
การทีม ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับ
Going on is number 26.
มาดูครับว่าใครจะออกแล้วใครจะลงไปแทนครับ เป็นการวัดหัวจิตหัวใจและก็ความแข็งแกร่งของทั้งสองฝั่งแล้วนะครับรวมถึงทักษะอะไรต่างๆทั้งหมดด้วยนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษครับซึ่งตอนนี้เริ่มขึ้นแล้ว
มาว
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
ดิมาเรีย ออตาเมนดี้
เชื่อว่าเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นประตูตามมาอีกแน่นอน
โอ้เกมนี้น่าเบื่อจริงๆครับน่าง่วงนอนมากเปิดบอลยาวไว้ในเขตโทษอย่างเดียวเลย
และลูกนี้เป็นประตูครับ เอาละครับเป็นประตูตีเสมอไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอาจจะได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้นะครับที่พวกเขาตามตีเสมอได้อีกแล้วครับแต่ก็ถือว่าคู่ควรกับการจะได้ประตูนี้ นี่เป็นเกมที่ entertain แฟนๆอย่างแท้จริงครับ สกอร์มาเป็นเสมอกันอีกครั้งแล้วครับและยังไม่แน่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ
มาว
และได้ลุ้นประตูครับลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
There will be an extra 2 minutes of added time.
และลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ สำหรับนักเตะทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ยิงได้2ลูกในเกมเดียวก็ต้องดีใจอย่างสุดขีดอย่างนี้แหละครับ และนี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ เอาละครับเหลืออีก15 นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะครับจะครบ120 นาทีแล้ว เป็นจังหวะดีแล้วครับบอลทะลักออกไปครับ
สเตอร์ลิง
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่และเขาก็ยิงเลยครับ นี่เป็นโอกาสทองเลยนะครับแต่เขาพลาดไปครับ สู้กันมาอย่างสนุกเข้มข้นยาวนานนะครับถึงตรงนี้ครับใกล้จะครบ120 นาทีของการต่อเวลาพิเศษแล้วนะครับเหลืออีก5 นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้น การป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ